ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้สะเทือนทั้งพรีเมียร์ลีกหลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์มาร่วมทีม ขณะเดียวกันมีรายงานว่าท็อดโบลี่ครับเตรียมทุ่มเงินเสริมทัพให้กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ และมีข่าวดีว่าจอร์จินโญ่คัมแบ็กกลับมาซ้อมกับทีมแล้ว มีลุ้นลงสนามในเกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซี รวมไปถึงข่าวฟุตบอลอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ถ้ามีประเด็นที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ หรือว่าเรื่องการซ้อมของเชลซีอัปเดตกันหน่อยว่านักเตะมีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมกันไหมเนี่ยนะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ใครที่สนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ตอนนี้ยอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันนะครับ ใครอยากจะไปลอง Test Drive ครับ ลองไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือถ้ายังไม่สะดวกครับ คลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่เกี่ยวกับเชลซีนะครับ อ่ะ เมื่อวานนี้ข่าวใหญ่เริ่มด้วยเรื่องของ Here We Go นะครับ จากฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ ออกมายืนยันว่า ทางเออร์ลินฮาแลนด์เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยฮาแลนด์เนี่ยผ่านการตรวจร่างกายในช่วงเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็จะเป็นนักเตะคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนตอนนี้เขากลับไปที่ดอร์ทมุนด์แล้วนะครับ จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า โดยแมนซิตี้เนี่ยนะครับได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ว่าพวกเขาจะจ่ายค่าตัวตามค่าฉีกสัญญาประมาณที่ หกสิบ ล้านยูโรนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจ่ายมากกว่านั้นเยอะนะครับ ไม่ใช่แค่ หกสิบ ล้านนะครับ มันมีเอ่อเรื่องของเงินกินเปล่าด้วย เรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะด้วยนะครับ ซึ่งประเด็นของค่าเหนื่อยเนี่ยมีรายงานว่าก่อนหน้านี้นะฮะค่าเหนื่อยของฮาแลนด์จะ ห้าแสน ไหม จะ หกแสน ไหมนะครับ แต่ว่าฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าทางเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยค่าเหนื่อยจะไม่ได้ขยับขึ้นไปสูงเหมือนกับทางเควินเดอบรอยที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ โดยฮาแลนด์เนี่ยจะเซ็นสัญญากับซิตี้จนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด และฮาแลนด์จะไม่ทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแสดงว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ค่าเหนื่อยจะน้อยกว่าเควินเดอบรอยที่รับอยู่ สามแสนเเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับเขาบอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเข้ารับการตรวจร่างกายที่บรัสเซลที่เบลเยียมเมื่อวานนี้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่เป็นข่าวใหญ่ของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กับการเซ็นสัญญากับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับส่วนข่าวของเชลซีกันบ้างนะครับมีเรื่องอะไรเมื่อวานนี้ ข่าวดีครับก็คือทางจอร์จินโญ่เนี่ยกลับมาฝึกซ้อมกับทีมที่คอปแฮมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเกมนัดล่าสุด ลงสนามไม่ได้นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดนี่มีโอกาสลุ้น comeback กลับมานะครับสำหรับจอร์จินโญ่ขณะที่แมตต์ลอครับรายงานข่าวใหญ่ว่า ได้ออกมาปฏิเสธครับทางฝั่งเชลซีเรื่องการทะเลาะกันอย่างรุนแรงของมาร์กอสอลองโซกับโทมัสทูเคิลในช่วงพักครึ่งเกมที่เสมอกับวูฟแฮมตันนะครับถ้าจำมาได้ก่อนหน้านี้มีสื่อรายงานนะครับทางนาธานกิสซิ่งเนี่ยเขารายงานว่ามีการทะเลาะกันครับระหว่างมาร์กอสอลองโซกับทางด้านของโทมัสทูเคิลแต่ล่าสุดแมตต์ลอออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แล้วนะครับ ขณะที่ทางคอร์ตออฟไซด์ครับรายงานว่าโรเมลูลูกาคูเนี่ยต้องการจะคุยกับโทมัสทูเคิลในซัมเมอร์นี้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการเล่นของทีมนะครับโดยเจ้าตัวเองเนี่ยต้องการจะเป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นหน้านะครับก็พยายามโชว์ฟอร์มให้ได้แล้วกันนะมีเวลาในช่วงปรีซีซั่นนะครับสำหรับโรเมลูลูคาคูนะครับขณะเดียวกันครับ Evening Standard รายงานว่าตัวทูเคิลเองก็ยังเชื่อมั่นว่าลูกาคูเนี่ยสามารถเป็นคำตอบระยะยาวในแผนเกมรุกของเชลซีที่เขาต้องการได้นะครับนอกจากนี้ครับแมตต์ลอเปิดเผยว่าท็อดโบลี่เนี่ยจะขอคุยกับมาเรนากานอฟสกายาและก็บรูซบัคอีกครั้งเกี่ยวกับอนาคตของทั้งคู่ในทีมเชลซีนะครับโดยจะคุยกันถึงรายละเอียดหน้าที่และตำแหน่งในสโมสรซึ่งตัวท็อดโบลี่เองเนี่ยมีกำหนดการจะบินมาลอนดอนอีกครั้งในเร็วๆนี้หลังจากแมตช์ล่าสุดเนี่ยเข้ามาชมเกมที่เชลซีเสมอกับวูฟนะครับส่วน The Times เนี่ยรายงานว่ามาเรนากานอฟสกายาคาดว่าน่าจะยังอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับไม่น่าจะออกนะอันนี้เป็นการคาดการณ์จาก The Times นะครับส่วนทางบรูซบัคเนี่ยก็จะดำรงตำแหน่งประธานสโมสรเชลซีต่อไปจากโครงสร้างการบริหารทีมที่ท็อดโบลี่กำหนดไว้นะครับ The Times ก็ยังรายงานเพิ่มเติมครับโจนาธานโกลสไตน์ครับจะไม่รับตำแหน่งในบอร์ดบริหารของทีมเชลซีเพราะเขาทราบดีถึงความเกี่ยวข้องของตัวเองกับทีมสเปอร์ในอดีตดังนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะทำงานกับท็อดโบลี่โดยไม่รับตำแหน่งในบอร์ดบริหารในเวลานี้นะฮะกลัวจะมีดราม่านะครับหลายคนก็คงอาจจะ คิดถึงเรื่องของสเปอร์เชลซีที่อาจจะมีปัญหากันเพราะฉะนั้นโจนาธานโกลสไตน์ก็เลยเลือกที่จะไม่รับตำแหน่งนะครับขณะเดียวกันครับมีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากพรีเมียร์ลีกว่าแอนโทนีเทเลอร์ครับเขากลับมาอีกแล้วครับพี่โลนซ่าจะลงทำหน้าที่ตัดสินเกมเชลซีจะบุกไปเยือนลีดส์ในคืนวันพุธนี้นะฮะขณะที่สจวตแอตเวลครับจะทำหน้าที่ในห้อง วี เอ อาร์ นะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานว่าครอบครัวของฮาวิเวลครับเจ้าหนูดาวรุ่งของเราเนี่ยอยู่ในสนามในเกมที่ เชลซี ยู ยี่สิบสาม รอดตกชั้นแบบหวุดหวิดครับโดยยอมรับว่าพวกเขาร้องไห้ตลอดเกมด้วยความภูมิใจในตัวลูกชายครับโดยแมตช์นี้เนี่ยนะครับมีความอบอุ่นอย่างมากเนื่องจากสโมสรยังไม่สามารถขายตั๋วได้ทำให้ผู้ชมในเกมนั้นเนี่ยจึงเป็นญาตินักเตะและสตาฟโค้ชของทีมที่มีความใกล้ชิดเหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะครับมีผลมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าทีมตกชั้นนี่นักเตะเรื่องการพัฒนาก็อาจจะหยุดชะงักไปได้นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายนี่กลายเป็นว่าเชลซีชนะสเปอร์ สองหนึ่ง นะครับมีการส่งเทโวชาโลบาลงมาเล่นรวมไปถึงมาลองซาลงมาเล่นให้กับทีมชุดนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันครับข่าวเรื่องการซื้อขายอัปเดตกันหน่อยครับเดี๋ยวผมสรุปให้ว่ามีอะไรบ้าง เอ่อมีรายงานจาก Evening Standard บอกว่าท็อดโบลี่ยืนยันชัดเจนว่าเขาเตรียมที่จะทุ่มเงินเสริมทีมให้กับเชลซี ชุดใหญ่อย่างแน่นอนนะครับขณะที่สื่ออื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยมาก้าบอกว่าเอ่อเรอัลมาดริดเริ่มแสดงทีท่าว่าจะไม่รีบเดินหน้าคว้าตัวออเรเรียงชัวเมนี่โดยมาดริดหวังว่าจะให้นักเตะไม่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อรอดึงในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม สาเหตุเพราะว่าอันเชลติเนี่ยต้องการเสริมตำแหน่งอื่นมากกว่ากองกลางนะครับโดยนักเตะอย่างชัวเมนี่ตอนนี้มีแมนยูไนเต็ดเชลซีและลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจนะครับขณะที่เชลซีเนี่ยยังต้องการดึงตัวยอสโก กวาดิโอครับหลังจากที่ทูเคิลเนี่ยแนะนำว่าทีมควรจะดึงนักเตะในตำแหน่งกองหลังแล้วก็ต้องการดึงนักเตะรายนี้เข้ามานะครับโดยตอนนี้ทั้งสองทีมได้ติดต่อกันแล้วและคาดว่าเชลซีจะเดินหน้าซื้อชูซุนเด้ด้วยเป็นรายแรกเลยครับและหลังจากการเทคโอเวอร์เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับยังไงเอาแน่นอนฮะสำหรับทางด้านของชูซุนเด้เพราะเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นนักเตะที่ตรงสเปคกับที่โทมัสทูเคิลต้องการนะครับกองหลังนี่ควรจะต้องเข้ามา สองคนเลยครับผมเชื่อว่าคุนเด้เนี่ยเชลซีเอาแน่ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับอยู่ที่เซบีย่าครับถ้ามอนชี่แกกวนประสาทหรือว่ากวนทีนเนี่ย ก่งค่าตัวไปจะเอาแปดสิบล้านยูโรโดยที่ไม่ลดเลยเนี่ยเชลซีก็น่าจะลำบากหน่อยนะครับขณะที่ยอสโก กวาดิโอเนี่ยบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขายังมีความสุขกับทางเอ่ออาร์เบไลป์ซิกนะฮะแต่ว่าแหมถ้าเงินข้อเสนอถึงจริงก็น่าลองแล้วเอ่อยอสโก กวาดิโอเนี่ยแกถนัดเท้าซ้ายนะครับแล้วก็เล่นแบ็กซ้ายก็ได้แล้วก็น่าจะเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นตรงสเปคเลยครับกองหลังทีมชาติโครเอเชียยอสโก กวาดิโอกับ กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสชูสคุนเด้อันนี้ผมเชียร์เลยฮะให้เอามาก่อนเลยเพราะเป็นตำแหน่งที่จำเป็นนะฮะอย่าลืมว่าคริสเตนเซนแล้วก็รูดิเกอร์กำลังจะย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวนะเท่ากับ ปีหน้าเชลซีเนี่ยเกมรับจะเหลือเตโกซูวาจะเหลือเทโวชโลบาจะเหลืออัสปริเกตาและเซนเตอร์ฝั่งซ้าย เราไม่มีด้วยนะครับตอนนี้สำคัญมากๆนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ย นะครับก็มีเรื่องของ คิเลียน เอ็มบัปเป้ครับล่าสุดมีเห็นภาพไปโผล่ที่มาดริดนะครับเป็นสื่อในท้องถิ่นบอกว่า ทางคีเลียน เอ็มบัปเป้ไปกินข้าวที่มาดริดนะครับแต่ว่าเขาไปกินข้าวธรรมดาครับแต่ว่ามันมีข่าวเชื่อมโยงกับทางเรอัลมาดริดด้วยนะครับแล้วก็เขาเดินทางไปกับทางอาชาฟอาคิมีแบ็คขวาร่วมทีมก็ไปกินข้าวที่ร้านดังที่สเปนก็ดูแล้วคงไม่น่ามีอะไรนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้สำหรับข่าวสารนะครับส่วนแฟนบอลไทยก็น่าจะมีความสุขเมื่อวานนี้นะครับในเกมที่ไทยถล่มสิงคโปร์เพื่อนๆหลายคนได้ดูไหมฮะผมมีโอกาสบรรยายกับพี่ยุทธทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ด้วยกันแล้วก็บรรยายทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับก็อาจจะมี ตะกุกตะกักบ้างอาจจะไม่ได้ตลกมากมันตลกไม่ได้นะฮะหลายคนบอกโอ๊ยทำไมไม่ตลกเลยฮะตลกก็เรียบร้อยดีครับร่วงนะครับในทีวีโทรทัศน์เนี่ยภาพมันต้องดูเป็นทางการหน่อยนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้มีความสนุกสนานนะฮะสนุกสนานมากไม่ได้ฮะ ถึงแม้ว่าจะชนะก็ตามนะอั้นอยู่เหมือนกันนะไม่เหมือนกับเราจะเอาพฤติกรรมในสิงห์บลูคาเฟ่ไปใส่ในนั้นก็ไม่ได้นะครับเรียบร้อยครับรับรองทัวร์ลงแน่นอนฮะ อ่ะน่าจะประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทรวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆใน Facebook ด้วยนะครับถ้ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะรีบอัปเดตให้เลยแล้วก็วันนี้เจอกันเหมือนเดิมครับสิงห์บลูคาเฟ่สองทุ่มมาคุยมาโม้กันหน่อยนะครับอาจจะมีเรื่องราวของทีมชาติกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ